จัดบ้านอย่างไรให้เหมาะกับผู้สูงอายุ อายุมากขึ้นความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายก็ลดน้อยลง ยิ่งถ้ามีอาการเจ็บป่วยเพิ่มเข้ามานะคะ ก็ยิ่งเสี่ยงต่อการลื่นล้มเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย การจัดบ้านสำหรับผู้สูงอายุจึงควรจะพิถีพิถันและใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น หนึ่ง พื้นที่ที่ผู้สูงอายุใช้เป็นประจำควรจะรวมอยู่ชั้นล่างของบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำและส่วนที่พักผ่อน สอง พื้นบ้านควรจะเป็นพื้นเรียบไม่ขัดมัน ส่วนบริเวณรอบบ้านค่ะ ต้องเรียบไม่มีพื้นผิวขรุขระ เนื่องจากผู้สูงอายุมีการทรงตัวไม่ดี อาจจะสะดุดแล้วก็หกล้มได้ สาม ประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูห้องน้ำหรือว่าห้องนอน ไม่ควรจะมีธรณีประตูนะคะ เพื่อป้องกันการสะดุด หรือว่าหากจะปรับให้เป็นแบบบานเลื่อนเปิดปิดได้ ก็จะสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวล็อกนะคะ ให้เลือกที่ใช้งานง่ายออกแรงน้อยค่ะ สี่ เพิ่มแสงสว่างภายในบ้าน ผู้สูงอายุมักจะมีความเสื่อมของสายตา ทำให้ต้องการแสงสว่างเพิ่มขึ้น ภายในบ้านจึงควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพอ โดยเฉพาะที่บริเวณห้องนอน ห้องน้ำ ประตู บันได และทางเดิน อ้อ แล้วก็สวิตช์ไฟนะคะ ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่เปิดปิดได้สะดวกด้วยค่ะ ห้า อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน ควรจะจัดวางอย่างเป็นระเบียบให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่วางระเกะระกะนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุอาจจะเดินสะดุดแล้วก็หกล้มได้ค่ะ หก มุมพักผ่อน ถ้าบริเวณบ้านมีพื้นที่ว่างควรจะจัดให้มีมุมพักผ่อนสำหรับผู้สูงอายุ เช่น มุมสวนเล็กๆ เฉลียงหน้าบ้านนะคะ อาจจะเป็นศาลาหรือว่าสนามหญ้า เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างในการนั่งเล่น เดินออกกำลังกาย รดน้ำต้นไม้ พูดคุยกับเพื่อนบ้าน และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคนในครอบครัวค่ะ เจ็ด ติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากเป็นไปได้นะคะ ควรจะติดตั้งเครื่องขอความช่วยเหลือฉุกเฉินไว้ตามจุดต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ หรือห้องที่ผู้สูงอายุใช้เป็นประจำนะคะ เพราะเวลาที่เกิดเหตุจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดเซฟคลิปนี้เอาไว้ หรือว่าจะแชร์คลิปนี้ต่อให้กับผู้สูงอายุหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สูงวัยใจแซ่บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ